I won't give up till the end of me.
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox Map ใครหลับเป็นเกย์นะครับผมไอหยอกเล่นนะครับ ใครหลับแพ้นะครับ ก็ก็ผมเข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เขาให้มาแข่งผมใครหลับก่อนแพ้นะครับส่วนใครหลับเป็นคนสุดท้ายก็ชนะผม เออก็คนนี้เขาชนะไป ผมไม่ได้แข่งขันเข้าไปเล่นนะครับผมก็เดี๋ยวจะเริ่มเข้าไปเล่นนะครับ อีกสิบหกเอ้ยสิบห้านาทีทีแล้วแม่งตอนนี้ เอาเราได้เวลาแล้วผม เอาล่ะตอนนี้แข่งกันนะครับผมซึ่งก็เป็นประมาณนี้นะครับผมเอาละเรานอนสบายแล้วไม่ต้องมีใครกวน คือเราจะนอนอย่างเดียวครับ ไม่ไปทำอะไรครับ เพราะว่าทำยังไงก็โดนผลักอยู่ดีเออ เอ้า เอาไอ้หมูนี่ผลักเฉยเลยก็นั่งนอนปกติเลยโอ้อะไรวะ กูเสียวว่ะกูเสียวว่ะอืมของใครตั้งนี้อืม โอเคนอนไปนะผม ไม่ใครกวนเออแม่งอะไรวะเนี่ยเอ้ย
Oh shit.
อะไรเนี่ยเอ้ยผลักซะเลยเนี่ยแม่ง
Here we go again.
นี่ น่าโดนผลักอีกแล้วเออสมมันน่าน หัวดีนัก หลับไปเลย <laughs> เออเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเกลียดแล้วเออ เอ้าเออกูขอนอนปกติได้ไงแม่งเอ้ย
Oh shit. Here we go again.
ที่นี่นี่เออก็ตายแล้วเนี่ยไม่ใช่ไม่ตายพี่หลับแล้วเนี่ยโอ้ยอะไรวะ ทุกคนจบไปแล้วไป
Oh shit. Here we go again.
เออ ไม่จะหลับแล้วเอออืมหลับเลยเพราะไอ้คนใส่หมวกซานตาคลอสสีน้ำเงินตัวสีขาว <laughs> แม่งไอ้เกณฑ์จัดเลยครับโอ้อะไรเนี่ยคนนั้นแหละ โอเคตอนนี้มีคนชนะนะครับชื่อว่า I am Noob นะครับผมใช่ไหมอ่านถูกเปล่าผมไม่ค่อยเก่งกินนะครับเป็นผู้หญิงคนนี้นะผมใส่หมวกสีน้ำตาลก็ได้แหละเราจะเริ่มอีกภายในกี่โมงไม่รู้แหละเดี๋ยวเขาเล่นแล้ว โอเคตอนนี้เริ่มแล้วนะครับผมโอ้ยมันจะกวนตัวเป็นเงี้ยกูคน
Oh shit.
ปกติได้ไงวะแม่ง
Here we go again.
โอ้อะไรเนี่ย เอาแม่งโดนเกลียดอีกแล้วอะไรเนี่ยเฮ้ยไปไกลเลยเออ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเลยเฮ้ยอย่าเลยอย่าอย่าอย่า
Oh shit. Here we go again.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย อู้ อ๋อวันนี้เป็นตัวเกียร์กูอีก งานเรียบร้อยแม่ง เออใครมันป่าวะไอ้น้องคนนั้นแน่ๆเลยมันถือกวนไว้ แล้วนี่มันนอนเตียงคนเนี่ย เออแม่งนอนเกียร์อีกแล้วอ่าเดี๋ยวเกียร์กลับเลยมานี่มึงมานี่ดิมานี่ดิมึงมานี่ดิมานี่ดิมานี่มาเออมานี่แต่เลิกเกียร์ได้ไหมเลิกเกียร์ได้ไหมมานี่ดิมานี่สิมานี่ดิเอออือหือ ได้โดนแน่ดูกูแน่โดนกูแน่แม่งโดนกูแน่เอออ้าวตายเฉย <laughs>
Oh shit.
เออแช่
Here we go again.
ไม่อ๋อแช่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 
Bruh.
โอเคคนที่ชนะผมชื่อว่าทุกอย่างด้วยนุจิ เต่า
Hey yo, what the fuck?
อ๋ออ่าได้แค่หนึ่งสองหนึ่งสามแหละนั่นแหละ อ๋อเขาแข่งนี่เรื่องใครมาตั้งนาฬิกาเปิดงานวะ โอ้ตั้งนาฬิกาปลุกไม่เจอกันหมดเลย เจอกันหมดเลย โอเค เออเอาอะไรเนี่ยเฮ้ยมันปกติดิ มาดี แม่งเอ้า กวนนี่ อะไรวะเนี่ย เออนั่นแหละของมันหน้ายังไม่ทำอะไรเลย เออจบหน้าแม่งเกรียนตูแม่ง แม่งเอออ๋ออีกแล้วเฮ้ยเลิกเกรียนดิมันนอนปกติเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยเสียวแม่งอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้ดันได้เงินสองร้อยเก้าสิบผมจะตาย
Oh shit.
แล้ว
Here we go again.
แม่ผมจะตุยเออ เอา
Hey yo, what the fuck?
ป้าสีแม่มึงเนาะมึงเกรียนกู้อย่างเออ
Oh shit.
เออ
Here we go again.
อะไรวะเนี่ย แม่งเออเราผู้หญิงคนนั้นเกรียนให้ตายเหอะไอ้นี่ก็เกรียนผมทุบแม่มเลยเออเอาไหมเอาไหมแม่แม่งอยู่ดูว่าเกรียนเฉยเลยก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วผมก็อย่าลืมกดไลค์นะบาย